ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนักพรตผู้สูงส่งรอฉีเหวินหาบน้ำขึ้นมาจากเชิงเขาเมื่อเห็นนักพรตชิงทรงตื่นแล้วฉีเหวินพลันยินดีพูดตามตรงว่าเขาหลับไปเกือบห้าวันถ้าไม่ตื่นอีกต่อให้ท่านจี้ห้ามก็จะแบกอาจารย์ลงเขาไปหาหมอ คำพูดนี้นักพรตชิงทรงฟังแล้วตื่นตระหนกไม่หยุดจี้หยวนฟังแล้วขบขันโชคดีว่าฉีเหวินยังเชื่อตนคาดว่าขีดจำกัดอยู่ที่สามวันห้าวันซึ่งเขาคนแซ่จี้บอกวันนั้น แต่สิ่งที่ทำให้สองศิษย์อาจารย์มึนงงคือนักพรตชิงทรงหลับไปหลายวันนอกจากกระหายน้ำแล้วท้องกลับไม่หิวนักที่วันนั้นความอยากอาหารถือว่าดีมากจริงๆช่วงบ่ายหลังจากผ่านไปสิบกว่าวันนักพรตชิงทรงฝึกวิชาเสริมสร้างร่างกายในอารามเต๋าจี้หยวนดึงเบาะรองนั่งตรงเรือนหลักอารามเต๋ามานั่งขัดสมาธิอ่านทฤษฎีควบคุมตรงประตูเรือน ชีเหวินพกเหรียญทองแดงหลักสิบอีแปะแบกตะกร้าไผ่ลงเขาเขาจะไปซื้อเนื้อบางส่วนจากหมู่บ้านใกล้เชิงเขากลับมาเพราะเสบียงภายในอารามเต๋าถูกใช้จนหมดแล้ว สิ่งสำคัญคือเนื้อรมควันเนื้อปรุงรสซึ่งง่ายต่อการเก็บรักษาบนเขาแน่นอนว่าต้องซื้อเนื้อสดใหม่มาด้วยเล็กน้อยสำหรับผักในอารามไม่ขาดแคลนข้าวธัญญาหารยังมีไม่น้อย แม้ว่าจี้หยวนกำลังอ่านตำราแต่ยังคอยสังเกตนักพรตชิงทรงหลังจากดูฉีเซวียนฝึกวิชาเสริมสร้างร่างกายสองสามรอบจี้หยวนมองกระถางธูปด้านนอกพลางยิ้มถามเขาหนึ่งประโยค นักพรตชิงทรงอารามเขาเมคาของพวกท่านไม่ค่อยมีควันธูปเทียนข้ามาที่นี่หลายวันแล้วนอกจากเห็นฉีเหวินตื่นเช้ามาจุดธูปสามดอกไม่เคยเห็นผู้มากราบไหว้จากข้างนอกสักคน นักพรตชิงทรงรำท่าปิดท้ายเสร็จแล้วกล่าวตอบจี้หยวน ท่านจี้ล้อเล่นแล้วอารามเต่าของพวกเราไม่บูชารูปปั้นเทพชาวบ้านตรงเชิงเขาจะมาขออะไรเล่าบางครั้งมีเศรษฐีมาขอชื่อบุตรหลานมาที่นี่เพื่อเซ่นไหว้ฟ้าดินถือว่าต่อควันธูปเทียนของอารามเต่าให้รุ่งเรืองแล้ว ฉีเซวียนพูดจบแล้วกล่าวเสริมประโยคหนึ่งไม่อย่างนั้นทำไมข้าต้องลงเขาไปดูดวงเล่าไม่ใช่ว่าเพื่อหาเงินค่าทำนายมาบำรุงอารามเต๋าหรือ อ้อท่านนักพรตมีเจตนาดีนักจี้หยวนร้องอ้ออย่างมีนัยลึกล้ำทำให้นักพรตชิงทรงอักอ่วนอยู่บ้าง บางครั้งด้วยอยากรู้อยากเห็นบางครั้งจี้หยวนไม่สาวความเรื่องนี้แต่สอบถามฉีเซวียนอย่างจริงจังต่อ ท่านนักพรตภายในอารามของพวกท่านไม่มีรูปเป็นเทพพูดตามหลักการไม่จำเป็นต้องจุดธูปบูชาตลอดเวลากระมังจุดธูปให้ใครหรือธูปหอมนี้ต้องใช้เงินเช่นกัน ให้ใครหรือแน่นอนว่าจุดให้วัฏจักรดาราและฟ้าดิน นักพรตชิงทรงใคร่ครวญเล็กน้อยตั้งแต่เด็กเขาตามอาจารย์ออกเดินทางเหมือนฉีเหวินตลอดอารามเทพวัดวาอะไรล้วนต้องจุดธูปอารามเต๋าบางแห่งที่เจอถึงขั้นบูชารูปเป็นเทพถ้าต้องพูดว่าอารามเขาเมคาซึ่งไร้รูปเป็นเทพจุดธูปให้ใครย่อมต้องเหมาะกว่าฟ้าดิน แต่ฟ้าดินนี้ไม่รับควันธูปของพวกท่านจี้หยวนเงยหน้ามองเทียบกับตาเนื้อของคนธรรมดาอย่างฉีเซวียนเขามองเห็นควันธูปที่แท้จริง หาฟ้าดินไม่รับหรือนักพรตชิงทรงอึ้งงันครู่หนึ่งคิดจะพูดอะไรแต่กลับไม่รู้ว่าควรเริ่มตรงไหนถึงอย่างไรผู้นั่งอยู่หน้าโถงก็คือท่านจี้เขาแค่ประหลาดใจชั่วขณะ ไม่รับก็ช่างเถอะฟ้าดินไม่รับพวกเราก็ไม่อาจไม่เคารพ นักพรตพูดมีเหตุผลจี้หยวนกุมตำราประสานมือไปทางนักพรตชิงทรงฉีเซวียนหัวเราะพลางรีบคารวะตอบเช่นกัน ฉีเหวินแบกตะกร้าไผ่ลงเขาตัดเขาเมคาเลียบทางเขาซึ่งสองศิษย์อาจารย์เดินผ่านบ่อยครั้งข้ามลำธารเดินผ่านสันเขาด้วยฝีเท้าว่องไวไม่เกินครึ่งชั่วยามก็ออกจากเขาเมคา หมู่บ้านซึ่งอยู่ใกล้เชิงเขาที่สุดชื่อหมู่บ้านอวินโคเป็นหมู่บ้านที่นักพรตอารามเขาเมคาไปประจำบางครั้งในหมู่บ้านมีงานแต่งงานศพหรือต้องการดูดวงขอความช่วยเหลือจากนักพรตย่อมเชิญนักพรตแห่งอารามเขาเมคาทั้งสองฝ่ายถือว่าคุ้นเคยกัน นักพรตน้อยฉีเหวินลงเขามาแล้ววันนี้นักพรตชิงทรงไม่มาหรือ ใช่อาจารย์อยู่บนเขาข้ามาซื้ออาหารในหมู่บ้านอ้อวันหน้าเมื่อภรรยาข้าคลอดบุตรขอเชิญนักพรตชิงทรงช่วยดูดวงให้หน่อย ได้ได้ฉีเหวินทักทายคนผู้นี้พลางเดินเข้าหมู่บ้านที่ผู้คนอยู่อาศัยแน่นขนาดคนแก่ซึ่งคุ้นเคยกันบางส่วนกล่าวทักทายฉีเหวินหนุ่มสาวบางคนเคยเล่นกับฉีเหวินตอนเด็กยิ่งทักทายกันอย่างกระตือรือร้น เขาไปบ้านหัวหน้าหมู่บ้านกับบ้านชาวบ้านซึ่งรู้จักมักคุ้นกันตามปกติเงินหลักสิบอีแปดซื้อของได้ไม่น้อย ภายในบ้านชาวนาเฒ่าหลังหนึ่งยิ่งมีหญิงสาวแรกแย้มในหมู่บ้านมอบไข่ไก่สองสามใบให้ฉีเหวินทำเอาฉีเหวินหน้าแดงด้วยความเขินอาย ฮ่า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 นักพรตน้อยฉีเหวินได้ยินว่านักพรตอย่างพวกเจ้าแต่งงานได้หรือ ชาวนาเฒ่าที่กำลังช่วยฉีเหวินเชือดไก่ตัวหนึ่งหัวเราะถามนักพรตน้อยคนนี้ ตอนนี้ฉีเหวินเติบใหญ่แล้วหน้าตาถือว่าสง่างามจริงๆขณะฝึกวิชาเสริมสร้างร่างกายเขาตามอาจารย์ตนท่องเหนือล่องใต้นานปีไม่ว่ายังโดนต่อยเป็นพักๆร่างกายแข็งแรงมากถือว่าได้รับความนิยมจากหญิงสาวชาวบ้านนัก นั่นน่าจะใช่ฮือฮือฮือนักพรตน้อยถ้าเจ้ากลับสู่ทางโลกมาแต่งงานได้ด้วยกำลังและรูปร่างหน้าตาเจ้าในหมู่บ้านมีหญิงสาวที่ดีอยู่ ยังมีหญิงสาวสองสามคนแย้มยิ้มแอบมองฉีเหวินอยู่นอกรั้วบ้านชาวนาเฒ่าทำให้ฉีเหวินรู้สึกร้อนรุ่มอยู่บ้าง เรียบร้อยแล้วผ่านกระบวนการถอนขนควักเครื่องในเสร็จชาวนาเฒ่าห่อไก่ตัวนี้ลงตะกร้าไผ่ของฉีเหวินซึ่งอยู่บนพื้น ขอบคุณลุงเสือนอนนี่คือเหรียญทองแดงฉีเหวินส่งเงินไปสิบอีแปดในหมู่บ้านนี้ซื้อเนื้อไก่ได้ถูกกว่าในอำเภอมากทั้งหลายแห่งทั่วต้าจนพวกเป็ดไก่ถือว่าเป็นแค่สัตว์เล็กวัวแพะหมูถือเป็นสัตว์ใหญ่แน่นอนว่านอกจากวัวเทียมแก่ตายหรือเกิดอุบัติเหตุเนื้อวัวคือสิ่งที่ไม่อาจร้องขอ ชายชรารับเหรียญทองแดงมาแล้วคิดพูดกับฉีเหวินสองสามประโยคด้านนอกพลันมีเสียงดังขึ้น โน่นโน่นโน่นนั่นอย่างไรเล่านักพรตฉีเหวินแห่งอารามเขาเมคา โอ้โอ้ขอบคุณมากๆเกรงใจไปแล้วแล้วเสียงด้านนอกดึงดูดความสนใจของฉีเหวินเขาเห็นชายสองคนพาผู้ซึ่งเห็นชัดว่าเป็นบ่าวสี่คนเดินเข้ามาในรั้วบ้านของชาวนาเฒ่าอย่างรีบเร่ง ชายคนหนึ่งในนั้นฉีเหวินรู้จักเป็นผู้มาหาอาจารย์เพื่อตรวจดวงแล้วกรุ่นโกรธไม่น้อยเมื่อวันนั้น เดี๋ยวก่อนมาต่อยถึงที่เลยหรือฉีเหวินขนพองสยองกล้ามองซ้ายมองขวาที่นี่คือหมู่บ้านอวินโขถ้าตนถูกต่อยสหายชาวบ้านคงมาช่วยกระมัง โชคดีว่าผู้มาเยือนบอกจุดประสงค์การมาทันทีนักพรตน้อยข้าน้อยห่วงซิ่งเยี่ยนี่คือสหายลี่เมียนหลายวันนี้ไม่เห็นพวกท่านตั้งแผงในอำเภอข้าจึงมาถามตำแหน่งอารามเขาเมคาโดยเฉพาะพบเจอเจ้าถือว่าดียิ่งแล้วอาจารย์เจ้าอยู่บนเขาหรือไม่วันนั้นโชคดีว่าอาจารย์เจ้ากล่าวเตือนจึงทำให้ข้ารอดพ้นมาได้ข้าถามพ่อค้าแผงลอยบางคนหน้าศาลหลักเมืองพวกเขาบอกว่าพวกท่านเป็นนักพรตบนเขาเมคาแต่กลับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนของภูเขาข้าจึงมาหมู่บ้านตรงเชิงเขานี้เพื่อเสี่ยงโชค ผู้มาเยือนกล่าวรวดเดียวจบฉีเหวินฟังแล้วเป่าปากโล่งอกเล็กน้อยไม่ได้มาหาเรื่องก็ดี แน่นอนว่าอาจารย์อยู่ในอารามเขาเมคาเออผู้ศรัทธาท่านนี้ต้องการให้ข้าเรียกอาจารย์ลงเขามาเจอท่านหรือไม่ ไม่ต้องต้องพวกเราไปอารามท่านเพื่อเยี่ยมเยียนก็พอรบกวนท่านนักพรตลงเขามาได้อย่างไรเล่า ข้าน้อยนำของกำนันเล็กน้อยมาด้วยจะนำขึ้นเขาไปพร้อมกันทีเดียว คราวนี้ฉีเหวินเพิ่งพบว่าอีกฝ่ายหาบคานคู่มาด้วยภายในมีสิ่งของไม่น้อยเมื่อครู่ตนมัวแต่ประมาทจึงไม่เห็น เช่นนั้นผู้ศรัทธาทุกท่านโปรดตามข้าขึ้นเขาไปพร้อมกันเถอะ ฉีเหวินจำต้องบอกลาชาวบ้านจากนั้นค่อยพาพวกเขาขึ้นเขาไปพร้อมกันวันพาเศรษฐีท้องถิ่นนำของขึ้นเขาไปอารามเขาเมคาเช่นนี้มีไม่มากนัก ระหว่างทางชายวัยกลางคนบอกเหตุผลการมาครั้งนี้กับฉีเหวินโดยคร่าว เดิมเฒ่าแก่หวงคนนี้นับเป็นเศรษฐีในอำเภอตงเยี่ยช่วงนี้เจออุปสรรคอย่างหนึ่งจนเกือบสิ้นชีพแต่เคราะห์ดีว่าวันนั้นมาหานักพรตชิงทรงหน้าศาลหลักเมืองอำเภอตงเยี่ยเพื่อตรวจดวงชะตา แม้ว่าครั้งนั้นกรุ่นโกรธไม่น้อยแต่อย่างน้อยนักพรตชิงทรงก็ทำให้ชายคนนี้สนใจเรื่องรอบตัวตนถึงขั้นระแวดระวังสำเร็จโดยเฉพาะตอนนั้นนักพรตเคยชี้แนะเรื่องทิศทางในใจเชื่อมโยงกับคำเซียมซีอย่างน้อยก็พิสูจน์ความแม่นยำของทิศทางการคาดเดาในใจชายคนนี้ได้ กอบกับกล่าวเตือนด้วยคำพูดพอเป็นพิธีว่าให้เขาทำความดีสลายเคราะห์เมื่อถึงตัวเมืองชายคนนี้จึงถือโอกาสทำเรื่องดีครั้งหนึ่งภายในเมืองศาลเจ้าที่ซึ่งกำลังซ่อมบำรุงขาดปัจจัยเขาจึงเติมเต็มในคราเดียวทั้งยังซื้อกระถางธูปส่งไปเอง ต้องรู้ว่ากระถางธูปทำจากทองแดงจำนวนมากทองแดงก็คือเงินล้ำค่าไม่น้อยเงินสองก้อนทำให้ศาลเจ้าที่ก้าวหน้ายกระดับขึ้นอีกช่วงใหญ่ ระหว่างนั้นไม่ว่าเรื่องใดชายคนนี้ล้วนระมัดระวังกว่าแต่ก่อนต่อให้เป็นเช่นนั้นยามภัยมาเยือนก็เกือบตั้งรับไม่ทัน คิดไม่ถึงว่าอีกฝ่ายจะเด็ดขาดเช่นนี้กล้าคิดแผนวางเพลิงฆ่ายกครัวยามเขาค้างอยู่บ้านสหาย พูดแล้วก็แปลกคืนนั้นยามค้างอยู่เรือนสหายหวงซิ่งเย่กับสหายที่มีวิชายุทธพักอยู่ห้องเดียวกันบ่าวประจำตระกูลเฝ้าอยู่ข้างนอกกลางดึกการน้ำชาบนโต๊ะในห้องพลันตกลงพื้นทำให้หวงซิ่งเย่กับสหายตกใจตื่นพร้อมกัน ตอนนั้นข้างนอกมีกลิ่นควันแล้วเมื่อทั้งสองคนพุ่งออกไปก็พบว่าไฟไหม้ข้ารับใช้ตระกูลหวงคนหนึ่งหมดสติอยู่นอกห้องอีกคนไม่เห็นร่องรอย ตอนนั้นทั้งสองคนทยอยปลุกครอบครัวสหายแบกข้ารับใช้ตระกูลหวงออกไปพร้อมกันจากนั้นค่อยหาคนมาดับไฟแม้ว่าสุดท้ายดับไฟไม่ได้แต่อย่างน้อยคนก็ไม่เป็นไร ต่อจากนั้นหวงซิ่งเย่กับสหายไปแจ้งทางการพร้อมกันด้วยในใจพอรู้ทิศทางกอบกับใช้ทรัพย์สินทางบ้านช่วยสมทบที่ว่าการอำเภอลงแรงไขคดีเต็มกำลังทำให้อำเภอตงเย่ถึงเมืองเม่าเฉียนอึกทึกไปพักหนึ่ง หลังจากเกิดไฟไหม้ครั้งนั้นตอนแรกหวงซิ่งเย่ไม่รู้ตัวต่อมายิ่งคิดยิ่งรู้สึกว่าการนำชานั้นตกแตกเป็นสัญญาณช่วยชีวิตยิ่งคิดทบทวนยิ่งน่าเหลือเชื่อบ้านสหายตนไม่ยากจนพื้นภายในห้องและโต๊ะเก้าอี้ล้วนราบเรียบมั่นคงการน้ำชาคงไม่ถึงขั้นกลิ้งตกโดยไม่มีปี่มีขลุ่ยเขาจึงคิดว่ามีเทพผีคอยช่วย ตอบแทนการบริจาคให้ศาลเจ้าที่ครั้งนั้นพอดีวันนี้หวงซิ่งเย่มาขอบคุณใช่ว่าเรื่องราวคลี่คลายแล้วกลับยังมีเรื่องตึงมือน่าประหลาดด้วยเหตุนี้จึงนึกว่าควรมาหานักพรตที่ทำนายชะตาวันนั้น ก่อนมาหวงซิ่งเย่เคยถามเรื่องนักพรตดูดวงที่อำเภอตงเย่สุดท้ายพบว่าถึงแม้บางครั้งนักพรตคนนี้ไม่เป็นที่ต้อนรับของผู้คนถึงขั้นโดนต่อยเพราะเรื่องดูดวงแต่ถือว่าแม่นยำจริงแม้แต่คนที่เคยต่อยเขาสุดท้ายยังจำต้องยอมรับเรื่องนี้ เรื่องแปลกคือนักพรตคนนี้โดนต่อยหลายครั้งแต่ยังตั้งแผงอย่างชอบใจไม่เหนื่อยหน่ายนี่ทำให้คนฉลาดอย่างหวงซิ่งเย่เห็นว่าผิดปกติอยู่บ้างนักพรตกลางป่าเขาผู้มีความสามารถพฤติกรรมประหลาดเช่นนี้นี่คือผู้สูงส่งเร้นกายไม่ใช่หรือตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบสองภัยมนุษย์พลิกผันเวลาผ่านไปเกือบหนึ่งชั่วยามพวกเขายังเดินไม่ถึงเชิงเขาหมอกอำพรางยังคงก้าวเดินอยู่กลางเขาเมคาช้ากว่าตอนฉีเหวินมาไม่ใช่แค่ขั้นหนึ่ง เขาเมคาสำหรับฉีเหวินถือว่าเดินจนชินนานแล้วแต่สำหรับหวงซิ่งเย่คือทางเขาครุขระสำหรับบ่าวประจำตระกูลสี่คนถือว่าไม่สบายนักโดยเฉพาะยามหาบของส่วนลี่เหมียนถือว่าดีหน่อย อย่างน้อยลี่เหมียนก็เป็นจอมยุทธถึงแม้ไม่นับว่าเป็นยอดฝีมือแห่งยุทธภพอะไรแต่แถบอำเภอตงเย่ถือว่าพอมีแววที่ว่ากันอำเภอมีแค่นายกองแข็งแกร่งกว่าลี่เหมียนหัวหน้ามือปราบคนอื่นหากไม่ทุ่มสุดตัวย่อมสู้ลี่เหมียนไม่ได้สักคน มองฉีเหวินซึ่งคล่องแคล่วดุจเหาะเหินข้างหน้าทั้งมองของเต็มตะกร้าไผ่ด้านหลังเขาลี่เหมียนทอดถอนใจประโยคหนึ่งอย่างงอดไม่ได้ นักพรตน้อยคนนี้ไม่มีวิชายุทธจริงหรือพลังกายนี้ถ้าบอกว่าเดินเขาจนชินคงเกินจริงอยู่บ้างกระมัง หวงซิ่งเย่มองคานหาบของพวกข้ารับใช้สี่คนหาบคานคู่ตะกร้าล่างหาบไม่ใหญ่มีผ้ามีแพรมีสุรามีขนมพูดถึงน้ำหนักของที่บรรจุน่าจะสู้ตะกร้าไผ่ของฉีเหวินไม่ได้ถึงอย่างไรในตะกร้าไผ่ของฉีเหวินก็มีเนื้อรมควันไข่ไก่ยังมีของจำพวกฟักทองและเผือกที่ชาวนามอบให้อีกล้วนเป็นของหนักทั้งสิ้น ฮู้ฮู้ไม่แปลกไม่แปลกยิ่งเป็นเช่นนี้ฮู้มาอารามเขาเมคานี้อย่ายิ่งถูกต้องแล้วฮู้ หวงซิ่งเย่เริ่มอายุมากแล้วแม้ว่าไม่อ้วนเท่าไหร่แต่สุดท้ายพลังกายยังได้อยู่บ้างปีนเขานานขนาดนี้ยามนี้เขาหอบหายใจแล้ว ตอนนี้ฉีเหวินยังรู้สึกสบายมากความจริงหากเป็นเมื่อก่อนเขาแบกของหนักเดินนานขนาดนี้ย่อมเหนื่อยมากเช่นกันแต่ช่วงนี้กลับรู้สึกว่าพลังกายดีขึ้นมากลงเขาหาบน้ำฝีเท้าล้วนว่องไวนัก เมื่อตะกายมาถึงเนินเขาราบเรียบในที่สุดก็มาถึงเชิงเขาหมอกอำพรางฉีเหวินหันกลับมาตะโกนบอกทุกคนซึ่งอยู่ห่างไปด้านหลังสองสามจ้างงออย่างค่อนข้างยินดี ทุกท่านพยายามหน่อยถึงยอดเขาหมอกอำพรางแล้วเริ่มปีนเขาได้ หาเริ่มปีนเขาเช่นนั้นเมื่อครู่พวกเราทำอะไรกันพวกหวงซิ่งเย่ต่างอึ้งงันอยู่บ้างเดิมคิดว่าใกล้ถึงอารามเขาเมคาแล้วคิดไม่ถึงว่าจะเจอประโยคนี้เงยหน้ามองยอดเขาหมอกอำพรางสูงชันพวกเขากลืนน้ำลายดังอึกตามจิตใต้สำนึก ไม่นับความสูงของเนินเขาแห่งนี้ทั้งไม่สนการคำนวณเหนือระดับน้ำทะเลอะไรแค่เริ่มนับจากฝีเท้าของฉีเหวินยามนี้ยอดเขาหมอกอำพรางสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบจ้างงออารามเขาเมคาอยู่ตรงความสูงประมาณหนึ่งร้อยจ้างงอ แม้ว่าความจริงไม่ถือว่าสูงนักแต่ความลาดชันมากระหว่างขึ้นเขาเดินเดินหยุดหยุดพักแล้วพักอีกเมื่ออยู่ห่างจากอารามเขาเมคาไม่ไกลนักหวงซิ่งเย่กับพวกบ่าวประจำตระกูลเหนื่อยจนทนไม่ไหวแล้วแม้แต่ลี่เหมียนซึ่งคอยประคองหวงซิ่งเย่ตลอดยังเหงื่อออกเต็มตัว ชีเหวินใช้แขนเสื้อเช็ดเหงื่อตรงหน้าผากตนตะโกนไปทางอารามเต่าอย่างตื่นเต้นยินดี อาจารย์ท่านจี้มีแขกมาหลังจากตะโกนสองสามครั้งนักพรตชิงทรงกับจี้หยวนซึ่งได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวนานแล้วออกมาพร้อมกัน ฮ่าฮ่าฮ่าผู้ศรัทธาทุกท่านมาจากแดนไกลขออภัยที่ไม่ได้ออกมาต้อนรับต้อนรับเชิญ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 เข้ามาพักในอารามเขาเมคานักพรตชิงทรงทักทายพลางก้าวไปข้างหน้าพร้อมจี้หยวนแต่ละคนรับหาบจากมือข้ารับใช้ช่วยพวกเขาหาบเข้าอารามตรงนี้ไม่ใช่สถานที่บ่ายเบี่ยงไม่รับของกำนัน ภายในอารามจี้หยวนกับนักพรตสองคนต่างย้ายมานั่งเก้าอี้ออกมาจากห้องครัวและสองห้องพักบอกให้พวกเขานั่งพักผ่อนข้างห้องครัว นอกจากน้ำชาของอารามเต๋าแล้วขนมซึ่งพวกหวงซิ่งเย่นำมาถูกนำมารับรองทุกคน ตอนนี้ผลาญพลังกายไปมากต่อให้เป็นของขวัญที่ตนนำมาพวกเขาก็ไม่เกรงใจแล้ว รอแขกเหล่านี้พักผ่อนครู่หนึ่งโดยเฉพาะหวงซิ่งเย่หายใจทั่วท้องนักพรตชิงทรงจึงถามจุดประสงค์การมาของอีกฝ่าย ไม่ทราบว่าผู้ศรัทธาทุกท่านมาอารามเขาเมคาของข้าด้วยเรื่องใดได้ยินฉีเหวินบอกว่ามากล่าวขอบคุณหรือของขวัญนี้ออกจะมากไปหน่อยแล้ว หวงซิ่งเย่จัดระเบียบความคิดเล็กน้อยคำพูดครั้งนี้ต่างจากคำพูดยามคุยกับฉีเหวินก่อนหน้าเขาอ้าปากขอความช่วยเหลือทันที นักพรตชิงทรงท่านต้องช่วยข้านะข้าเจอปัญหาใหญ่แล้วหวงซิ่งเย่วิงวอนพลางลุกขึ้นมาค้อมตัวคารวะประสานมือต่อเนื่อง เฒ่าแก่หวงนี่ท่านเกิดเรื่องอะไรกันแน่นักพรตชิงทรงซึ่งรีบลุกมาประคองหวงซิ่งเย่ทำหน้าแปลกใจจี้หยวนที่นั่งอยู่ใกล้ประตูห้องครัวขมวดคิ้วเช่นกัน ท่านนักพรตเรื่องนี้ข้าคนแซ่หวงต้องกล่าวขอบคุณท่านก่อนวันนั้นท่านต่อรวงดวงชะตาให้จนช่วยชีวิตข้าไว้ หวงซิ่งเย่เล่าเรื่องที่ก่อนหน้านี้บอกกับฉีเหวินระหว่างทางโดยละเอียดอีกครั้งก่อนแต่คราวนี้ลงรายละเอียดกว่ามากถึงขั้นเล่าเรื่องที่สงสัยว่าเจ้าที่ช่วยชีวิตออกมาด้วย ในเมื่อเฒ่าแก่หวงแจ้งทางการแล้วที่ว่าการอำเภอยังตามสืบเต็มกำลังต่อให้ตัวการหนีรอดชั่วคราวก็น่าจะคุกคามท่านไม่ได้ถึงจะถูก นักพรตชิงทรงสงสัยอยู่บ้างโทษท่านนักพรตถ้าเป็นเช่นนั้นจริงก็ดีสิก่อนหน้านี้ข้าน้อยรู้สึกว่าเจ้าที่ช่วยเหลือจึงไปขอบคุณยังศาลเจ้าประจำเมือง แม้ว่าศาลเจ้าที่ประจำเมืองของพวกเรายังซ่อมแซมไม่เสร็จแต่ตั้งรูปปั้นเจ้าที่แล้วข้าจึงนำข้าวปลาอาหารไปเซ่นไหว้ เดิมทีนี่ก็เป็นเรื่องดีผู้ไม่รู้เรื่องราวด้านข้างฟังแล้วมึนงงหวงซิ่งเย่เว้นช่วงไปก่อนกล่าวต่อ เมื่อฆ่าคนแซ่หวงเซ่นไหว้เสร็จใช้ไม้เสี่ยงทายถามเจ้าที่ว่าครั้งนี้สถานการณ์พลิกผันแล้วหรือไม่แต่โยนไม้เสี่ยงทายลงพื้นสามครั้งไม่มีลายลักษณ์มงคลสักครั้งฆ่าคนแซ่หวงลนลานจนเสี่ยงทายติดกันหกครั้งเก้าครั้งไร้ลายลักษณ์มงคลครั้งที่สิบแม้แต่ไม้เสี่ยงทายยังแตกไปข้างหนึ่ง เฮือกนักพรตชิงทรงฟังแล้วสูดหายใจสะท้านตัวเขายังรู้มักทำนายอย่างลึกซึ้งรู้อันตรายของคำทำนายยิ่งกว่าหวงซิ่งเยี่ยหากไม่ใช่ว่าจี้หยวนนั่งอยู่ด้านข้างตอนนี้เขาคงรักษาความนิ่งสงบไม่อยู่แล้ว ไม้เสี่ยงทายเหมือนกระบอกเซียมซีเป็นเครื่องมือทำนายอย่างหนึ่งที่มักจัดเตรียมไว้ในศาลเจ้าโดยทั่วไปทำจากปล้องไผ่ของต้นไผ่ทองผ่าออกเป็นสองซีกบ้างใช้เปลือกหอยกับบางชนิดแทนส่วนใหญ่ยาวหนึ่งนิ้วกว้างสองนิ้ว ใช้ร่วมกับการเสี่ยงเซียมซีหรือการถามดีร้ายเป็นวิธีสื่อสารโดยง่ายอย่างหนึ่งระหว่างผู้มากราบไหว้กับวิญญาณเทพบ้างได้ผลบ้างไม่ได้ผลมีส่วนเกี่ยวข้องกับตัววิญญาณเทพและความเลื่อมใสของผู้มากราบไหว้อยู่บ้าง ไม้เสี่ยงทายถูกโยนลงมาโดยผู้กราบไหว้จากความสูงสองสามชืออหนึ่งหงายหนึ่งคว่ำสื่อว่าหยินหยางประสานเป็นลายลักษณ์มงคลหรือก็คือโชคดีถามไม่ละเอียดจะออกหงายคู่ถ้าออกคว่ำคู่คือโชคร้าย สถานการณ์ของหวงซิ่งเย่เห็นชัดว่าเจ้าที่ไม่มีทางไม่ตอบรับ ด้วยเจ้าที่ตอบรับว่าท่านยังอันตรายเฒ่าแก่หวงจึงมาหาข้าอยากให้ข้าช่วยท่านตรวจดวงโดยละเอียดหรือ นักพรตชิงทรงวิเคราะห์เล็กน้อยแต่กลับเห็นหวงซิ่งเย่ส่ายหัวด้วยสีหน้ากังวล ไม่เพียงเท่านี้ไม่เพียงเท่านี้เจ้าที่ท่านหวงซิ่งเย่พูดถึงตรงนี้แล้วเหมือนหวาดผวากล่าวด้วยเสียงตึงเครียดยิ่งกว่าเดิม วันที่สองข้ารู้สึกไม่เป็นสุขจึงไปจุดธูปไหว้ศาลเจ้าที่อีกครั้งผลคือพบว่าหน้าศาลเจ้าล้อมรอบด้วยคนในเมืองไม่น้อยจากการสอบถามจึงรู้ว่าเมื่อคืนรูปปั้นเจ้าที่ถูกคนทำลายข้าเข้าศาลเจ้าไปดูมือซ้ายของเจ้าที่ถูกคนตัดลงมา หวงซิ่งเย่พูดถึงตรงนี้แล้วสีหน้าไม่น่าดูถึงขีดสุดตอนนั้นเขาพลันรู้ชัดรูปปั้นเจ้าที่ไม่ได้ถูกโจรขโมยทำลายอย่างที่ชาวบ้านวิจารณ์กันแน่มีโอกาสสูงว่าถูกสิ่งน่ากลัวบางอย่างทำลาย ทุกคนในที่นั้นฟังคำพูดของหวงซิ่งเย่แล้วทยอยรู้สึกว่ามีลมเย็นพัดจากฝ่าเท้าขึ้นมาถึงศีรษะแม้แต่ผู้รู้สถานการณ์บางส่วนอย่างลิ่งเหมียนยังเป็นเช่นนี้ นักพรตชิงทรงยิ่งสีหน้าซีดเผือดอยู่บ้างต่อให้ปกติเขาหาเรื่องใส่ตัวมากแค่ไหนก็รู้ว่าเรื่องนี้อยู่เหนือระดับความสามารถของตนอย่างแน่นอน ถ้าเฒ่าแก่หวงอารามเขาเมคาแห่งนี้เป็นแค่อารามเล็กสันโดษส่วนข้าเป็นแค่นักพรตต่ำต้อยที่คอยดูดวงให้ผู้อื่นเรื่องนี้ข้าจะจัดการได้อย่างไร หวงซิ่งเย่สีหน้าไม่น่าดูยิ่งกว่าร้องไห้คารวะวิงวอนอย่างต่อเนื่อง นักพรตชิงทรงข้ารู้ว่าตอนนั้นข้ามีตาไร้แวววันนั้นหน้าอารามความจริงท่านคิดจัดการให้แล้วเป็นข้าไม่รู้จักดีชั่วมารยาททรามไม่เชื่อฟังเดินจากไปขอร้องท่านให้โอกาสข้าอีกครั้งข้าคนแซ่หวงจะไม่ลืมบุญคุณท่านนักพรตแน่นอน นักพรตชิงทรงลนลานแล้วเรื่องแบบนี้แปลกประหลาดเกินไปถึงขั้นลืมว่าผู้ยิ่งใหญ่อย่างจี้หยวนอยู่ด้านข้าง เฒ่าแก่หวงท่านเข้าใจผิดแล้วข้าแต่ไม่รอให้ฉีเซวียนพูดจบจี้หยวนซึ่งสีหน้าเคร่งขรึมกล่าวแทนเจ้าภาพเป็นครั้งแรก ขอถามเฒ่าแก่หวงเคยไปขอร้องเทพหลักเมืองของศาลหลักเมืองอำเภอตงเย่หรือไม่ เสียงจี้หยวนราบเรียบฉานเจือความหนักแน่นคล้ายมีพลังสงบจิตใจบางอย่างทำให้ทุกคนในที่นั้นสงบลง เรื่องนี้ประหลาดทุกด้านมีความสามารถลงมือกับเจ้าที่คนธรรมดาอย่างหวงซิ่งเย่กลับกระโดดโลดเต้นมาถึงตอนนี้